โอเคมา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม YukQ หรือเรียกเป้ก็ได้แล้วแต่จะเรียก วันนี้เราจะเปิด หนึ่งร้อย ตั๋วฟรี ตู้กาชาเซนาเฟสติวัลนะ ซึ่ง หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ย การันตีแน่นอน หนึ่ง ตัว ซึ่งตัวที่ผมเลือกไว้จะมีอยู่ สอง ตัวก็คือ ป๋าแก้ว กับน้องฝ้ายนะ มิเลียอยากเลือกอยู่แต่ว่าตอนนี้ทีมกายมันยังขาด ขาดฝ้าย ดังนั้นต้องเอาเก็บตัวเก่าก่อน <laughs> แล้วก็เอาตัวใหม่อะเพราะว่ามิเลียมาตอนเนี้ยคือจะยังไม่ได้ใช้สักเท่า สักเท่าไหร่ เพราะว่าทีมเวทตึงแล้ว ทีมถึกกับทีมกายยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ก็ต้องเอาฝ้ายกับแกวมาช่วยนะ อันนั้นคือเป้าหมายของเราในวันนี้ สิบใบแรก ลุยเลย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ ยังเงียบอยู่ เงียบจัด โอเค สิบใบแรกยังไม่เกิดอะไรขึ้น ชิวๆ มีเสียงอะไรไหม ไม่มี โหลที่ยี่สิบ ยังเงียบเหมือนเดิม โหลที่สามสิบ อืม <laughs> ยังเงียบอยู่ โอ้โห ไม่มีแถมให้หน่อยเลยเหรอ ตัวทองก็ได้นะระหว่างทางเนี่ย โอ้โห แป๊บหนึ่ง ผมต้องทำ ไอ้นี่แหละ แก้เคล็ดก่อนละ คือเป็นเพราะเจอเมื่อคืนมานะ แก้เคล็ดด้วยการเล่นมินิเกมก่อน นี่ปาแก้วก่อนเลย ไหนบ้างวะเนี่ย ตัวแรกใครวะ เดี๋ยวมินิเกมแก้เคล็ดก่อน โอเค สูตรนี้จะได้ผลหรือไม่ <laughs> ในเมื่อเกมแก้เคล็ด
ยินดีต้อนรับจ้า
มา
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้โห เงียบเหมือนเดิม เรามาถึงครึ่งทางแล้ว ปึ๊บ สคริปต์เลย โอ้โห skip อีกทีนึง เปิดแบบข้าม cutscene ไปเลย นี่ โอ้โห เฮ้ย
สติให้ดี ตามหลังฉันมาอย่าให้คลาด จงดูพลังของดาบปีศาจอย่าตามหลังพี่มาเลย น้อง
พี่ โอเค อย่างน้อยมันออกทองมา เออใครถือว่ายังดี ถือว่ายังดี อย่างน้อยมันออกทองเว้ย ซึ่งผม ซี หก หรือยังว่าอย่างเงี้ย น่าจะ ซี หก แหละ โอเค ยี่สิบโลสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย รัวๆเลยเหรอ โอ้โห มีแถมไหมเนี่ย อ่ะไม่มี
ข้าสวยใช่ไหม
ไม่มี
อ่านหนังสือหน่อยนะ ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
ครับ
ทุกคนสนุกกันไหมคะ
สนุก สนุกมาก
มันจบแล้ว
ไป ขอดูข้างๆก่อน อุ้ย มืด มีเม็ดอะไรไหม เหมือนจะไม่มีเม็ด โอ้ เป็นทองแท้มืด โอเค
เท่ใช่ไหมะเขาชื่อโบลนะ
เฮ้อเดี๋ยวที่เบอร์แหละ
ยิงไปเลยอย่า ไม่มีใครเทียบพวกเราได้
โอ้โห โอเค สิบโลสุดท้าย ไม่ขาแกวก็ฝ้าย แค่นั้นเลย อ่า การันตีเสียงนี้เหมือนเดิมเนาะ โอเค <laughs> มีแถมให้หน่อยได้ไหมอะ ได้ไหม โอ้โห ตัวสุดท้ายเลยการันตี มาแล้วค่อยๆไล่ไปแล้วกัน
ร้อนกำลังดีเลยนะ
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
เอาใจจริงอะอยากได้ตัวอะไรมากสุดน่าจะเป็นพายนะ ส่วนตัวอยากได้พายมากที่สุดเลย แล้วแก้วเนี่ยไปเอาทีหลังได้ แต่ได้มาก็ดี ตอนเนี้ย ถ้าได้พายมาจะดีมากๆ มีแค่สีแดงกับสีม่วงเท่านั้นตอนนี้ สีแล้ววะน่ะ โอเค ป๋าแก้ว
เข้ามาเลย รอบนี้ข้าก็ชนะอีกแล้วเหรอเนี่ย
ส่วนตัวผมชอบป๋าแก้วสุดแล้ว <laughs> ต้องบอกบอกผู้ชอบฝ้ายไว้ก่อนเผื่อมันในนั่น โอเค การันตีเป็นป๋าแก้วนะ โอเค ประมาณนี้ ไลฟ์วันนี้ ขอบคุณที่สละเวลามาดูครับ เจอกันไลฟ์ถัดไป บาย